สวัสดีค่ะ วันนี้ล้วนขอนำเสนออาหารคาวที่มีชื่อว่า KaiKuan แม่ย้ง ซึ่งมีกรรมวิธีในการทำที่ง่ายๆ และก็สะดวกทำกับทุกสถานที่ ซึ่งได้ทานกับข้าวต้มจะอร่อยมากที่สุดเลย ซึ่งส่วนประกอบมีดังนี้นะคะ ไข่ไก่เนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงสายตา มีโปรตีนสูง และที่สำคัญก็เป็นอาหารชนิดเดียวที่มีวิตามินดี กระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อร่างกายค่อนข้างมาก ก็คือจำเน้นในเรื่องของควบคุมความดันโลหิต ลดน้ำตาล ลดไขมันในเลือด และก็พริกขี้หนูซอยค่ะ จะช่วยในเรื่องของการเจริญอาหารได้นะคะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำมันเมล็ดชา ส่วนน้ำมันเมล็ดชานะคะ จะมีวิตามิน อี สูง แล้วก็ต้านโรคหัวใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจะมีไขมันตัวดีที่ชื่อว่า เอช ดี แอล และส่วนประกอบอื่นๆนะคะ จะมีแค่น้ำตาลทรายและน้ำปลา ไม่มีผงชูรสค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบส่วนประกอบในการทำแล้วเรามาดูกรรมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกใช้น้ำมันเมล็ดชาค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ใส่พริกขี้หนูนะคะ แล้วแต่ความชอบความเผ็ดจ้ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ใส่กระเทียม ก็ตอกไข่ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนู KaiKuan แม่ย้ง